สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564 เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเรานะคะ ตอนนี้น้องๆอยู่กับดิฉันนางสาวรัชนีกรเปียไพบูลย์กุลธิดาประจำปีการศึกษา 2563 พี่เตยค่ะ พี่ก็จะมาแนะนำเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับสำนักพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ก่อนอื่นเลย น้องๆจะต้องรู้จักกับผู้บริหาร คณาจารย์ ที่จะดูแลน้องๆจนจบการศึกษาค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านอาจารย์ดรดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกัตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และรักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ท่านที่ 2 ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์จิรนันท์กมลศิลป์ที่ปรึกษา ท่านที่ 3 ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร อาจารย์พัชรีโอชารสที่ปรึกษา ท่านที่ 4 อาจารย์ภาสกรรักกะ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนานักศึกษา และอาจารย์อนันต์วรรณศรี อาจารย์ประจำสำนักพัฒนานักศึกษา และยังมีอีก 5 กลุ่มงานที่อยู่ในสำนักพัฒนานักศึกษาที่น้องๆควรรู้ 1. กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป 2. กลุ่มงานกิจกรรมนักศึกษา 3. กลุ่มงานกีฬาและนันทนาการ 4. กลุ่มงานวินัยและพัฒนานักศึกษาร่วมกับฝ่ายวิชาการ และ 5. กลุ่มงานสวัสดิการร่วมกับฝ่ายบริหาร ต่อมานะคะ พี่จะพาน้องๆไปรู้จักเกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรมนักศึกษานั่นเองค่ะ น้องๆนะคะ จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมบังคับไม่น้อยกว่า 10 กิจกรรม ต้องเข้าร่วมกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ และต้องมีชั่วโมงรวมไม่น้อยกว่า 130 ชั่วโมง ซึ่งกิจกรรมก็มีทั้งหมด 10 กิจกรรมด้วยกันค่ะ กิจกรรมที่ 1 วันปฐมนิเทศ 2. ค่ายเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม 3. พิธีไหว้ครู 4. การเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษา 5. การแข่งขันกีฬาภายใน 6. กิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 7. การประกวดกุลบุตรกุลธิดา 8. วันสถาปนามหาวิทยาลัย 9. การเข้าเรียนรายวิชาแก้วสารพัดนึก 10. ปัจฉิมนิเทศ และกิจกรรมที่ 11 นะคะ เป็นกิจกรรมบังคับอื่นๆ ตามที่มหาวิทยาลัยประกาศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกิจกรรมจิตอาสาที่น้องจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมอย่างน้อยด้านละ 2 กิจกรรม ต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่า 36 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีด้านอะไรบ้าง 1. ด้านกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม 2. ด้านวิชาการ 3. ด้านกีฬาหรือส่งเสริมสุขภาพ 4. ด้านบำเพ็ญประโยชน์หรือรักษาสิ่งแวดล้อม 5. ด้านเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม สรุปภาพรวมของการเข้าร่วมกิจกรรมนักศึกษากันนะคะ น้องๆ จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมบังคับไม่น้อยกว่า 130 ชั่วโมง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาไม่น้อยกว่า 36 ชั่วโมงต่อปีการศึกษา และน้องๆ จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมบังคับและกิจกรรมจิตอาสาไม่น้อยกว่า 166 ชั่วโมงต่อปีการศึกษา ในกรณีที่น้องๆ ขาดกิจกรรม ส่วนกิจกรรมบังคับ น้องๆ ขาดกิจกรรมไหนให้ไปซ่อมในกิจกรรมนั้น ส่วนกิจกรรมจิตอาสา น้องๆ ขาดชั่วโมงเท่าไหร่ก็ซ่อมเท่านั้น และเราจะมีการเช็คชื่อผ่านอาจารย์ประจำสาขา และทีมสโมสรนักศึกษาค่ะ ในกรณีสถานการณ์โควิด-19 ยังไม่คลี่คลาย สำนักพัฒนานักศึกษาจะทำการปรับเปลี่ยนหรือยกเลิกกิจกรรมตามความเหมาะสมในช่วงเวลานั้นๆ ค่ะ มารู้กับกลุ่มงานที่ 3 กลุ่มงานกีฬาและนันทนาการ เราได้มีอาคารกีฬาและนันทนาการที่รองรับนักศึกษา และมีกีฬาทางด้านต่างๆ อาทิเช่น วอลเลย์บอล บาสเกตบอล ฟุตซอล แบดมินตัน ตะกร้อ ฟิตเนส และยังมีศูนย์เพื่อนใจ ชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ตั้งอยู่ที่อาคารกีฬาและนันทนาการอีกด้วยนะคะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจใช้บริการ สามารถใช้บริการได้ในเวลาที่เปิดทำการ ยกเว้นวันหยุดของมหาวิทยาลัยนะคะ กลุ่มงานที่ 4 กลุ่มงานวินัยและพัฒนานักศึกษา ข้อที่ 1 การขับขี่รถจักรยานยนต์ ต้องใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อน และห้ามจอดรถในที่ห้ามจอด ข้อที่ 2 ห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณมหาวิทยาลัย ข้อที่ 3 การแต่งกายของนักศึกษา ชุดนักศึกษาปกติหญิง เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวไม่มีลวดลาย มีสับด้านหลัง ไม่รัดรูป ติดเข็มกลัดตราสัญลักษณ์ที่อกด้านขวา ติดกระดุมสีเงินตราสถาบัน และติดเข็มกลัดตรามหาวิทยาลัยที่อกด้านซ้าย เข็มขัดสีดำไม่มีลวดลาย หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะตามแบบของมหาวิทยาลัย กระโปรงทรงเอไม่สั้นจนเกินไป รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลาย ถ้าเป็นงานพิธีการ ให้ติดกระดุมทุกเม็ด และทำผมแบบสุภาพเรียบร้อย ชุดนักศึกษาชาย เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวคอกบ มีกระเป๋าเสื้อหน้าอกข้างซ้าย เนคไทรูปแบบของมหาวิทยาลัย และติดเข็มกลัดตราสถาบัน เข็มขัดหนังสีดำไม่มีลวดลาย หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะตามแบบของมหาวิทยาลัย กางเกงขายาวทรงกระบอก รองเท้าหุ้มส้นสีดำ ใช้แบบร้อยเชือกหรือไม่ก็ได้ และใส่ถุงเท้าสีดำ ชุดสูทผู้ชาย ชุดสูทผู้หญิง ชุดประจำสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวผู้ชาย ชุดประจำสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวผู้หญิง ชุดประจำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชุดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชุดประจำวิชาสาขานิเทศศาสตร์ ชุดประจำสาขาวิชานวัตกรรมการค้า ชุดนักศึกษาวิชาทหาร เครื่องแบบชุดฝึก เครื่องแบบชุดอ่อน และสุดท้ายนี้ขอฝากน้องๆเข้าไปกดไลค์และติดตามข่าวสารของมหาวิทยาลัย ผ่านเพจสำนักพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ดิฉันนางสาวรัชนีกรเปียไพบูลย์กุลธิดาประจำปีการศึกษา 2563 ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ